สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม บ่าวฟลุ๊คช่องอีสาน Channel นะครับผม มื้อนี้มาพ้อกันในบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับผม มื้อนี้มาตัดหญ้าคันไถนาครับผม สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้มาตัดหญ้าคันไถนาครับผม บรรยากาศก็ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 6 โมงนะครับผม 6 โมงเช้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาตัดหญ้าครับผม มาตัดหญ้าเนาะครับเนาะ ช่วงสวยๆ ก็สิพาใส่เบ็ดแหน่จักหน่อยนะครับ ปักเบ็ดนะครับ รู้สึกว่าปลาอยู่นาก็สิหลายเติบอยู่เนาะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ โอ้ พี่น้อง บรรยากาศดีคักครับ อันนี้ผมก็ตัดมาแล้วนะครับ ตัดมาแล้วหลายเติบแล้วนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นนาของบ่าวฟลุ๊คเนาะครับเนาะ โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮานะครับ นะครับ บาดนี้ผมก็สิตัดหญ้าเลยนะครับผม ผมก็สิตัดหญ้าเลยครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ มันแดดร้อนนะ โดนครับพี่น้อง โดนครับ เป็นปลาค่อครับผม ปลาค่อนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับผม ไซส์สวยเลยนะครับ โดนครับ โดนนะครับผม เก็บครับ หนึ่งแต้มครับ ไซส์สวยเลยนะครับ ใส่ถุงแล้วนะครับ บ่ได้เอาถุงมานำนะครับผม ขออนุญาตเก็บนะครับ เหยื่อก็เบิดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบไว้นี่ก่อนเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง ผมพาไปยามต่อครับผม มาผู้เดียวครับมื้อนี้ มีผู้ถือกล้องให้นะครับ เบิ่งหลังนี้ก่อนครับ โอ้ หลังนี้บ่ถืกนะครับผม หลังนี้ก็บ่ถืกนะครับผม ผมก็ใช้เวลาอยู่ครับผม หลังนี้ก็บ่ถืกนะครับ หลังนี้ก็บ่น่าจะมีหยังนะครับ ต่อจากมื้อเช้าเนาะ ที่ผมตัดหญ้านะครับ ผมว่าจะมาพามาใส่เบ็ดปลานะครับผม ผมก็ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ยามมื้อแล้วนะครับ ได้ปลาค่อตัวหนึ่งนะครับผม เพิ่งใส่เมื่อกี้นะครับ ก็ขออภัยนะครับ ที่บ่ได้ใส่ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าแดดมันร้อนครับผม อันนี้ผมสิพามายามครับ เสียงคือปลาครับพี่น้อง เสียงคือปลาครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งหลังนี้ก่อนเด้อครับ บ่มีโตครับผม บ่อยู่ครับ บ่มีโต เอาขึ้นไปก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเหยื่อผมเบิดนะครับผม ไปครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับมื้อนี้ เพราะว่าผมบ่มีของกันสั่นนะครับ ไปครับพี่น้อง ไปลุยกันต่อครับผม โอ้ เหยื่อหลอนเบิดครับพี่น้อง เหยื่อหลอนเบิดครับ ลุยกันต่อครับพี่น้อง ลุ้นไปพร้อมๆ กันครับผม ว่ามื้อนี้บ่าวฟลุ๊คสิหมานบ่นะครับผม เบิ่งหลังนี้นะครับผม หลังนี้ก็บ่มีหยังนะครับ เหยื่อยังคือเก่าครับผม หลังนี้ก็บ่มีหยังนะครับ หลังนี้ก็เหยื่อยังคือเก่านะครับผม ยังบ่ทันมีหยังเนาะ ครับผม ผมก็ว่าสิไปขุดเหยื่อเพิ่มครับผม เพราะว่าผมขุดมาเมื่อกี้นะครับ ผมขุดมาบ่หลายเนาะครับเนาะ ผมใส่เบ็ด 20 หลังนะครับ เพิ่งใส่แล้วเมื่อกี้ครับผม ยังบ่ทันได้ว่าสิยามซ้ำดอกนะครับ ผมได้ยินเสียงปลามันติดนะครับ ปลามันดิ้นนะครับ ผมก็เลยย่างกลับมาเบิ่งนะครับ ก็ติดอีหลีครับพี่น้อง โดนอีหลีครับผม หนึ่งแต้มครับ ปลาค่อครับผม ไซส์สวยครับพี่น้อง กะทุ่งนาบ่าวฟลุ๊คนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคันนาที่ผมตัดมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ที่ผมตัดหญ้ามื้อเช้านะครับ โอ้ ข้าวงามครับพี่น้อง ข้าวดำครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์เนาะ สำหรับทุ่งนาบ่าวฟลุ๊คนะครับผม ปลาก็ยังพอมีให้หานะครับผม ข้าวก็เขียวครับพี่น้อง เพิ่งหว่านปุ๋ยไปนะครับผม ฝนก็เพิ่งตกนะครับ เมื่อวานเมื่อก่อนก็ตกนะครับ ผมก็ว่าสิไปขุดเหยื่อเพิ่มครับผม ก็ไปเบิ่งตอนขุดเหยื่อเลยเนาะครับเนาะ ไปพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ขุดเหยื่อเรียบร้อยนะครับผม ก็ถือว่าได้หลายมาพอสมควรนะครับ ผมก็สิพาไปยามรอบสองนะครับผม โอ้ย เมื่อยครับพี่น้อง ขุดเหยื่อตากแดดนะครับผม ก็ถือว่าได้หลายพอสมควรอยู่ครับ ไปครับ ผมสิพาไปยามเบิ่งอีกจักรอบนะครับผม เมื่อกี้ใส่เพิ่งแล้วนะครับ ก็กินนำก้นนะครับผม ก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับผม เป็นปลาค่อนะครับ ตัวก็ถือว่างามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเถียงนาของบ่าวฟลุ๊คเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเถียงนาของผมเอง ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็มาฮอดเบ็ดนะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าหลังแรกสิมีหยังหรือบ่นะครับผม หลังแรกบ่มีหยังเนาะครับ เหยื่อก็ยังคือเก่านะครับผม ไส้เดือนที่ใส่ไว้นะครับเนาะ เอาแล้วครับพี่น้อง โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ หลังนี้โดนแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตผมตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ ให้ผมตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ มาผู้เดียวครับผม บ่มีผู้ใดจับกล้องให้นะครับผม หลังนี้นะครับผม โดนแล้วนะครับผม เป็นปลาค่อนะครับเนาะ กัดไซส์บ่ใหญ่นะครับตัวนี้ เป็นปลาค่อน้อยนะครับ ไซส์ส่ำด้ามมีดนี่ครับผม ผมก็สิขออนุญาตนะครับ ปลดเลยนะครับผม แต้มที่สองนะครับ โอ้ หมานแล้วครับพี่น้อง หมานแล้วบาดนี้ ผมก็จะใส่เหยื่อไว้เลยคือเก่านะครับผม ขออนุญาตนะครับ โอ้ เหยื่อ โอ้ เกือบออกพี่น้อง เกือบออกครับ ถุงใส่ก็บ่ได้เอามานำครับพี่น้อง นึกว่ามันสิบ่ทันได้กินเร็วปานนี้นะครับ ผมเพิ่งมาใส่ไว้ซื่อๆครับผม นึกว่ามันสิบ่ทันได้กินเร็วปานนี้เนาะครับเนาะ ครับ ผมก็สิใส่ไว้หม่องเก่านี่แหละครับผม ผมก็สิปักไว้หม่องเก่านี่เนาะ ใส่แล้วเรียบร้อยครับผม ไปครับ ไปลุ้นหลังต่อไปกันนะครับผม โอ้ ก็สิถือกล้องลำบากแน่นะครับ เพราะว่าผมมาผู้เดียว ไปครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี้ครับผม ว่าสิมีหยังบ่ หลังนี้เหยื่อหล่อนเนาะครับเนาะ ผมก็ใส่เหยื่อไปก่อนนะครับ โอ้ ภาพมื้อนี้ก็อาจสิบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับเนาะ ผมมาผู้เดียวก็ขออภัยนะครับผม โอ้ เหยื่อหล่อนครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เหยื่อไปก่อนเด้อครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง มาลุ้นหลังต่อๆไปนำกันครับผม เบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้เหยื่อยังคือเก่าครับผม